สุดงงค่ะเป็นดราม่าลูกชายใกล้ชิดลูกสาวเกินไปบ้านสวน ‘กวาง กมลชนกเปิดใจยื่นคำขาดพร้อมเผยเส้นทางรัก 22 ปี อีกหนึ่งคู่รักดารารุ่นใหญ่ของวงการที่ครองรักกันมานานน็อตนุติและนักแสดงสาว ‘กวาง กมลชนกที่ทั้งคู่แต่งงานกันมาค่ะแล้วก็มากกว่า 22 ปีแล้วด้วยแต่ยังคงหวานชื่นไม่เคยเปลี่ยนแปลงแถมยังมีโซ่ทองคล้องใจ2คนคือน้องเน็ตและน้องเนยนับเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆอีกหนึ่งครอบครัวเลยแล้วค่ะ ในทางด้านของหนุ่มน็อตก็เปิดเผยว่าเขาเนี่ยชอบคุณกวางก็คือ เริ่มจากแรกๆมันค่อยๆซึมเข้าไปนะพอได้มาเจอมาเล่นละครผมเองก็เริ่มจีบเขาก่อนแต่เป็นการจีบแบบว่าไม่ได้ตั้งใจจีบนะค่อยๆเนียนๆไปค่อยๆคุยกันเห็นว่ามีอะไรที่เหมือนกันหลายอย่างทั้งพื้นฐานครอบครัวเหมือนกันเรียนเหมือนกันแนวความคิดคล้ายๆกันตอนนั้นพี่กวางรู้สึกแบบเอ๊ะเนื้อคู่หรือเปล่ากวางก็บอกว่าไม่หรอกคือยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเลยเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเขาผอมเกินไปคุณแม่ก็หาว่าเขาเนี่ยติดยาและก็เหมือนคนติดยาจริงๆนะ แล้วมีโอกาสโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยคุยกับใครในกองจริงไหมน็อตบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยกลับไปบ้านตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้จีบผู้หญิงนะจีบไม่ค่อยเป็นก็เลยทำให้สิ่งที่เราถนัดคือการแต่งเพลงอัดใส่เทปเอาไปให้ที่กองถ่ายชื่อเพลงเนี่ยไม่ได้คือชื่อพี่กวางเลยแต่เอา character ที่คนเขียนบทเขียนตาม character พี่กวางที่ใกล้เคียงของตัวจริงมากๆพี่ก็เลยใช้คำในละครมาใส่ในเพลงเนื้อเอาไปให้ที่กองถ่ายโดยชื่อเพลงว่ามอมแมม ถ่ายรูปเนี่ยลงโซเชียลพอถ่ายไปถ่ายมากลายเป็นดราม่าเป็นเพราะอะไรทางด้านของสาวกวางเปิดเผยว่าอันนั้นน่ะเป็นภาพนิ่งด้วยซ้ำได้ไปถ่ายลงใน YouTube ก็เป็นรูปที่ลูกเหมือนกำลังจะหอมกันและลูกก็โตเป็นวัยรุ่นแล้วก็มีคนมาชื่นชมว่าเลี้ยงลูกดีก็จะมีบางคนเขียนมาบอกว่าอย่าทำอย่างนี้อีกเลยนะเด็กๆเนี่ยโตกันแล้วเหมือนคิดไปในทางลบว่าเขากลัวจะไปมีอะไรกันคือเขาเป็นพี่น้องที่รักกันมากครอบครัวเราสี่คนจะหอมแก้มกันนอนทั้งพ่อแม่ลูกตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วลูกชายแกรักน้องมากวันหนึ่งร่างกายเขาโตขึ้นคนก็มองว่าโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วทำไมให้มาคุกคีกันแบบนี้ซึ่งพี่มองว่านั่นก็คือน้องนะแล้วอยากให้สังคมรู้เอาไว้ว่าพี่น้องจนตลอดชีวิตก็เป็นพี่น้องต้องรู้ขอบเขตเมื่อโตขึ้นไม่ใช่ว่าแก้ผ้านอนด้วยกันมันก็ไม่ใช่แล้วเราก็สอนลูกว่าพอโตขึ้นลูกก็ต้องปิดประตูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางนั้นของคุณกวางเองออกมาเปิดเผยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ